สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Bleach Brave Souls นะ เป็นเกมที่ เล่นแล้วแบบวางไม่ค่อยลง <laughs> วันนี้เราจะมีเทคนิคในการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดตัวละครให้ดาวสูงขึ้นนะ ของผมเนี่ยจะอัพจาก ห้า ดาวเป็น หก ดาว แล้วก็จะมีวิธีการ ทำยังไงให้ เราเนี่ยสามารถฟาร์มของได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือสามารถเหมือนกับปล่อยบอทเออแต่ว่าเป็นบอทที่แบบ manual หน่อยนะครับ ก็คือแบบให้มันเล่นลุยด่านของมันไปเองอะประมาณนั้นนะครับ อ่ะโอเค มาดูวิธีการอัปเกรดตัวละครก่อนนะครับ มาที่ edit นี่วันนี้ผมฟาร์มมาจนได้ตัวละครห้าดาวมาเยอะพอสมควรเลยนะ อ่า นะครับ มีลุงซันเยสึไอ้นี่ไม่ได้เล่น เพิ่งได้ไอ้นี่มาไอ้ แพ็คคู่นะครับงินกับคิระ <laughs> ดีเหมือนกันสองสองตัวนี้นะครับ น่ารักดีวิ่งตามกันเป็นขบวนเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเกรดตัวนี้นะครับ ไอ เอสปราด้าหมายเลขสามชื่ออะไรนะ อาริเบล เออโอเคนะครับอ่ะวิธีการอัปเกรดการอัพดาวนะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องอัพไอ้จุดพวกนี้ให้เต็มก่อน นะครับ วิธีการอัพจุดก็คือมาคลิกตรงนี้นะครับ อัพจุดต้องใช้ตัวละครนะครับ ใช้ตัวละครตัวอื่นในการอัพเนี่ยไอ้ตัวที่เราได้มาดาวน้อยๆเงี้ย นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่ายิ่งตัวละคร ที่เราใส่เข้าไปดาวมันเยอะเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้อัพเต็มได้เร็วขึ้นนะครับ อ่ะสมมติสมมติอัพอัพเต็มแล้วนะ สมมตินี่ผมต้องการเคลียร์ เคลียร์ไอ้ตัวละครที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับสามดาวนี่ไม่เอาเลย นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้คุณไปเล่นในโหมดไอ ไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอ power up อะนะครับ power up เนี่ยมันจะมีโหมดให้เก็บไอไอกรห้าดาวนี่มาไอกรห้าดาวเนี่ยมันจะมันจะมีไว้สำหรับอัพพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ จัดการผสมไป ปึ๊บใช้เงินค่อนข้างเยอะนะเกมนี้ อ่า พออัพได้ สี่ดาว สมมติอัพอัพเต็มสี่อันนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะ ให้เราสามารถอัปเกรดเลเวลได้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปอัพไอ้งินกันดู นะครับ อันนี้อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะ อ่ะแต่งินผมอัพเต็มแล้ว แพ็คคู่แพ็คคู่ งินกับคิระ อ่ะโอเคพอได้มาสี่ดาวตรงนี้แล้วใช่ไหมเราต้อง มาอัพเวลให้เต็มนะครับ อัพเวลให้เต็มหนึ่งร้อยมันถึงจะ ข้ามขั้นได้นะครับ เลเวลอ่ะ อัพเวลไป โอ้ ตังพอไหมหรอ พอเรียบร้อย อัพเวลแล้วก็จะได้ อ่า ไอเทมมาด้วยนะครับ ได้ ลูกแก้วสำหรับ สุ่มนะครับ อ่ะพอเวลเต็มร้อยแล้วใช่ไหมเรามาดูทางนี้ ปึ๊บ อ่ะทีนี้เขาเขาจะให้อัพดาวได้แล้วเห็นไหมเลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็อัพเป็นหกดาว อ่ะพออัพเป็นหกดาวปุ๊บเวลมันก็จะเหลือหนึ่งใหม่นะครับ อืม โอ้ อือหือ ไฟลุกกันเลยทีเดียว เฮ้ยไฟลุกแล้ว ใส่ของหมดแล้วเนาะโอเคเกมนี้มันจะมีพวกของให้ใส่ด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆ เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มเลเวลนะ เอออ่ะพออัพนี่ได้แล้วทำไงอีกนะครับ ถ้า ถ้าของเหลือ ถ้าตัวไอ้พวกนั้นเหลือนะ เราก็มาอัพได้เลย นี่ โอ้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 เห็นไหมเมื่อกี้จาก จากดาวเต็มๆปุ๊บ พอเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งไอ้ไอ้พวกนี้มันก็จะหายไปละ ไอ้พวกนี้สี่ดาวแล้วนี่ว่าเก็บไว้ก่อน ไม่รู้เก็บไว้ทำไมแต่เก็บไว้ก่อน สี่ดาว อ่ะใช้ไอ้ไอ้กรน่ะใช้ไอ้กรในการอัพ ตังพอมันไม่รู้นะ ลองดู อ่ะสรุปเงินไม่พอครับ เงินไม่พองี้เราไปฟาร์มกันก่อน อ่ะ วันนี้เราจะมีวิธีฟาร์มมา ง่ายๆนะ โอเค วิธีฟาร์มก็ ขั้นแรกนะครับ ให้เราไป เดี๋ยวมาที่ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ มาที่ Story Mode ก่อน คุณจะสังเกตว่านี่ผมเพิ่งเล่นได้ สามสี่ วันเองนะ วันนี้วันที่สี่มั้ง เออ นะครับ ผมเล่นมาไกลมากเลย เพราะว่าผมปล่อย ปล่อยแบบกึ่งบอทไปนะครับ ฟาร์มไว้ ไหนไอ้เงินคลังมันใช้ตรงไหน นี่คือเงินอะไรเนี่ย ต้องสามหมื่นกว่า แล้วก็ลูกแก้วอีก นี่นี่สุ่มได้อีกแล้ว อ่าโอเคนะครับ วิธีการก็คือให้คุณไป ที่ Google นะ โหลดแอปที่มีชื่อว่า Auto Clicker นะครับ โหลดมาแล้วก็เปิดหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ใช้อันนี้นะ ให้ใช้อันล่างนี่ นะครับ อันแรก ตอนแรกมันจะมีให้คุณ config อยู่ คุณก็เลือกสักอันหนึ่งอ่ะ มันจะมีชื่อ ศูนย์ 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 หนึ่ง เนี่ย config หนึ่ง config สอง เนี่ย นะครับ คุณก็เลือกมาสักอันหนึ่งของผมที่จะเลือกเป็นอัน bleach นะครับ เพราะว่าของผมเคยใช้มาแล้วนะครับ เปิดมาปุ๊บหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีกลมๆตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับให้เรา ตั้งค่าได้ว่าเราจะให้มันกดตรงไหนนะครับ กดตรงไหนเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ปุ๊บ อ่ะ เราตั้งค่าได้นะครับ ก็คือผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งวินาทีนะ อ่ะโอเค ดูนะ อ่ะ ปุ่มแรกที่เราจะใช้ก็คือปุ่มนี้ใช่ไหม ปุ่มนี้นะครับ เราก็เอาปุ่มของเราเนี่ยมา มาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ ปุ่มถ้าเรายังไม่กด play เนี่ยมันจะเลื่อนได้นะ วางไว้ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งค่าก็คือหนึ่งวินาที ตกลงนะครับ แล้วเราก็ กดไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งสั่งรัน นะครับ อ่ะ ปุ่มที่สองมันก็ใช้ปุ่มเดียวกันอีกจุดนี้เห็นไหม เราก็วางไว้ที่จุดนี้แหละนะครับ ก็กดไปก่อน ปึ๊บ มันจะอยู่ระหว่างปุ่ม auto กับปุ่มโจมตีพอดีเลยนะเรียกว่าเขาวางปุ่มมาได้ดี แต่บางเกมที่วางปุ่มมาไม่ดีหรือว่าไม่มี auto play ก็ไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะ อย่างโหดอย่างโหด สองคนนี้เขารักกันดี หินนางสาร ตายแบบ อ้าวตายแล้วเว้ย โอ้อิจิโกะมาช่วยหน่อย โอ้ยทำไมโหดจัง เรียกที่รักมาก่อน เออ ที่รักมา อืม ยิงไปไหนยิงไปไหนหนู ปล่อยสัก ปล่อย skill หน่อย เออ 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 อิจิโกะมาหน่อย โห อิจิโกะเลือดแดงเลย โอ้ย กดผิด ตาย โอ้โห อึดจังฉากนี้ ตายหมดแล้ว นิน นินกับอิจิโกะ อ่ะ ปล่อยพลังเลยค่ะ
大丈夫。私に任せて。
มาอุ้มเละ อืม อืม เรียบร้อย
もう誰も怪我なんかさせない。
โอ้โหเหลือสองดาว โอเคนะครับ ปุ่มที่ถัดมาก็คือปุ่มที่สองนะครับ ก็คือคุณจะยื่นคำขอเป็นเพื่อน คนที่มาช่วยคุณสู้หรือเปล่านะครับ <laughs> ทีนี้เอาเอาไอ้กรมาเราควรจะช่วยสู้ไหมไม่ควร นะครับ ก็เลื่อนมาตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ กด กดไป แต่เนี้ยไม่ค่อยได้ใช้นะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ตัวละครที่เราเพิ่งอัปเกรดมา มันก็จะได้เวลเพิ่มเห็นไหม พวกนี้ก็จะได้เวลเพิ่มส่วน น้องโอริฮิเมะนี่เวลตันไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ละโอเค แล้วกดไป อ่ะทีนี้ปุ่มมันก็จะมาวนตรงนี้อีกเห็นไหม โอเค ทีนี้เราก็กดได้แหละ กด play ไป แล้วทีเนี้ยมันก็จะ auto วนเล่นไปเรื่อยๆแล้ว โดยที่เราไม่ต้องมาคอยนั่งกดแหละ ส่วนเรื่องของเนื้อเรื่องมันก็จะมันก็จะค่อยๆกดไปเองครับ ค่อยๆกดค่อยๆเล่นไปเอง เออเราก็นั่งดูอย่างเดียว จะไม่ดูก็กด R กด R กด skip ไป
いらっしゃい。本
สองหน่อ อืม กลางโล่นะเนาะ กลางโล่แล้วเอา เอาแฟนมาช่วยเออ โกะลังยมทูต ร่างนี้ได้อย่างโหด อืม พอเห็นอยู่ในวงล้อมก็เอาสลับเอาโอริฮิเมะออกมา แล้วก็สลับเป็นตัวอื่นนะโล่เราก็จะยังอยู่
バカ野郎。バカ野郎。
อืมปล่อยไม้ตายหน่อย อืมเรียบร้อย คืออย่างเงี้ยเราจะปล่อยทิ้งไว้เลยก็ได้นะไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องมาคอยดูคอยเล่นก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นฉากหลังๆเนี่ยที่ตัวละครมันไอ้ศัตรูมันค่อนข้างอึดถึกทนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาคอยกำกับแบบนี้หน่อยนะครับคอยสลับตัวคอยอะไรอย่างนี้หน่อยไม่งั้นอาจจะทำให้ ตายหมู่ได้ อืม
みんなを
นะมันจะกดของมันเองไปเลยนะครับเร็วดีด้วย
それだけだ。
ไม่ต้องส่งคำขอถึงเพื่อนนะ อืมเวลอัพกันไปเก็บ อ่าแล้วก็ไปที่ฉากถัดไปอัตโนมัติ อ่านะครับ ง่ายไหม ง่ายเนอะอ่ะถ้าเราสมมุติเราจะหยุดก็แค่กดตรงนี้ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย อ่ะ ถ้าหยุดปุ๊บเรา เวลาเราไม่กดมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ โอ้ หน่วยศูนย์
いらっしゃい。本気。
อืมอืมโอริเมะเวลากลางโล่แล้วสลับเป็นตัวอื่นมันก็ยังมีโล่อยู่นะอือหืออิจิโกะหันไปไหน เออ เนี่ยเห็นเวลาที่มันทำอะไรติงต้องเนี่ยเราก็ช่วยสลับตัวกลางโล่ให้มันนะอืมอืมไม่ตาย ไม่ตาย เอ็ม พี ไม่พอ อิจิโกะใช้ซะเยอะใช่เออ
みんな。
ชินจิ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการปล่อยบอทเนาะง่ายๆ
もう誰も怪我なんかさせない。
โอเค ไม่ต้องขอละ เพื่อนเยอะแล้ว อือหือ ได้ของมาง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มซะหน่อยดีกว่า เออโอ้สุ่มอะไรดีอ่ะ อื้อหือ พวกเอสปาด้า จะเอาไปเอาไหม ไม่เอา อยากได้อิจิโกะแบบร่างซันเงสึร่างผมดำ เออ น่าจะเท่ นี่ไง พรีเมียม กาชาพรีเมียม อ่ะ พรีเมียมก็พรีเมียม ปึ๊บ สามร้อยห้าสิบสี่ ไป โอ้โหผีเสื้อหลายตัว ใครวะ
この手のひらにあるものが心か。
โหย โอคิโอล่า ห้าดาว
半端な一撃がノイトラ様に届くと思うな。
นี่มันมาพร้อมร่างสแตนนะ <laughs> สี่ดาวเราไม่สน ไม่สน
隠密機動だぜ。呪いわけがねえだろ。
หน่วยลับ โถ โถอ้วนเลยหน่วยลับ
今の私はただのしがない駄菓子屋っす。
อืม
どんな絶望的な大怪我でも
แหมห้าดาวมาอีก
全部私が治すんだから。
โอ้ยโอลิเนะสี่ดาว โอเซน
エッサクタ、正解だ。
ใครวะ อ๋อไอพวกลูกน้องไอชื่ออะไรนะ บาลากัน ลูกน้องบาลากัน หมดแล้ว ได้ ได้ใครมาห้าดาว อ่ะโอเคลองไปดูหน่อยที่ว่า skill เป็นไง ลองดูแบบไม่ต้องอัพเลยอะจะตายภายในกี่วิ โช story ปึ๊บไป อืม จัดทีม นี่ เอาแทนใครดีนะอ่ะ แทนไอ้สองแฝดนี่แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่แฝดนี่หว่าโอเค ไหนขอดู skill หน่อยซิว่าเป็นยังไง
お前らの前に勝利。
ゴミが。
โอ้โห
終わりだ。
อือหือ อย่าง dark
甘い。
อือหือ
ゴミが。
ไอ้ไอ้ <laughs> จั่วเดียวตาย ก็อย่างว่าแหละไม่ได้อัพเวลเลย โอ้แต่ skill สวยดำปิดเลย โอริฮิเมะนี่โหดสุดในรุ่นนะ ที่มันโหดเพราะว่ามันมี barrier มี barrier แล้วก็แชร์ barrier ได้ ไป
さっさと片をつけようぜ。ゲツか。
อือหือ
バカ野郎。
ระเบิดอัดหน้า
みんなを守りたい。
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ
ただ、それだけだ。
Bleach Brave Souls นะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันให้เล่นได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ไปละ